ถ้าเป็นไตอักเสบ ไอ จี เอ จะต้องฟอกเลือดไตหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ มีผู้ป่วยสงสัยนะคะว่าเขากำลังเป็นไตอักเสบ ไอ จี เอ ค่ะ แล้วก็กำลังรักษาอยู่นะคะ ก็สงสัยขึ้นมาว่าถ้ารักษาไปเรื่อยๆค่ะ จะมีโอกาสที่จะต้องได้รับการฟอกเลือดไตหรือเปล่านะคะ ซึ่งไตอักเสบ ไอ จี เอ เนี่ยค่ะ เป็นไตอักเสบชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเจอได้บ่อยค่ะ แล้วก็อาการแสดงนะคะ ระยะเวลาที่มาอาการที่มาของผู้ป่วยแต่ละคนนะคะ จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นการตอบคำถามเนี่ยค่ะ จะต้องขึ้นกับว่าระยะที่คนไข้มาเนี่ยค่ะ เป็นระยะไหนนะคะ หมอก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดว่าณช่วงที่มานั้นนะคะ คนไข้ยังไม่มีอาการเลยนะคะ ก็คือเป็นปกติเลยมาตรวจสุขภาพเจอแค่มีเรื่องของมีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะ แล้วก็สงสัยว่าเป็น ไอ จี เอ แบบนี้นะคะ โอกาสที่จะต้องไปฟอกเลือดไตก็จะค่อนข้างจะน้อยนะคะ เพราะว่าการดำเนินโรคของ ไอ จี เอ ค่ะ จะเป็นลักษณะที่ส่วนใหญ่แล้วจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แตกต่างกันกับว่าสมมติช่วงนั้นค่ะ เป็นช่วงที่ ไอ จี เอ กำลัง แอคทีฟ มากเลยนะคะ สมมติว่ามาด้วยอาการของเป็นโรคไตอักเสบ มีอาการบวมของขาสองข้างชัดเจนนะคะ ร่วมกับว่ามีปัสสาวะออกน้อยลง มีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกติไปมาก อย่างนั้นจะต้องไปลุ้นนะคะว่าหลังจากที่รักษาแล้วค่ะ ค่าการทำงานของไตจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากการรักษาแล้วค่าการทำงานของไตดีขึ้นมา อันนี้ก็ยังไม่จำเป็นต้องฟอกเลือดไตนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากการรักษาค่ะ ปรากฏว่ายังไม่ค่อยตอบสนองนะคะ อันนั้นอาจจะมีข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องไปฟอกเลือดไต ซึ่งการที่ว่าจะต้องไปฟอกหรือไม่ฟอกเลือดไต อันนี้คุณหมอก็จะบอกเป็นรายๆไปนะคะ อันนี้อาจจะต้องขึ้นกับหลายๆปัจจัยนะคะ อย่างเช่นว่าพอรักษาแล้วค่าการทำงานของไตเป็นยังไงนะคะ ของเสียเป็นยังไง ตอนนั้นปัสสาวะออกได้ไหมนะคะ มีภาวะน้ำในร่างกายเกินหรือเปล่านะคะ รวมทั้งมีเกลือแร่ผิดปกติหรือเปล่าค่ะ ซึ่งคุณหมอที่ดูแลค่ะจะเป็นผู้พิจารณาให้ว่าจำเป็นจะต้องรับการฟอกเลือดไตหรือเปล่านั่นเองนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปค่ะ การดำเนินโรคของ ไอ จี เอ อย่างที่หมอเล่าไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเป็น ไอ จี เอ ค่ะ โดยทั่วไปแล้วประมาณ สิบ ปีของการเป็น ไอ จี เอ นะคะ จะมีโอกาสที่จะดำเนินโรคต่อไปจนกลายเป็นไตเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยแค่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนภายใน ยี่สิบ ปีค่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะดำเนินโรคต่อไปจนกลายเป็นไตระยะสุดท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ คือประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าจะค่อนข้างสูงพอสมควรก็ได้นะคะ แต่ว่าการดำเนินโรคเนี่ยก็ค่อนข้างจะช้ามากนะคะ เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลย ดังนั้นก็ ท่านใดรู้ตัวก่อนนะคะว่า จะจะมีปัญหาเรื่อง ไอ จี เอ และละนะคะ แต่ว่ามันยังเป็นไม่ได้เยอะมาก อันนี้ก็จำเป็นจะต้องรู้ก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะเรามีปัญหาแล้ว แล้วก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการชะลอการเสื่อมของไตให้ได้ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ใช้ไตนั้นได้นานที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะดูยังไงนะคะ สมมุติว่าตอนนี้ไตไม่ได้ active นะคะ ก็แค่ว่า ไปเจอว่ามีเป็น ไอ จี เอ นะคะ ก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่า ปัจจัยไหนบ้างที่ อันเนี้ยเรา ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสที่จะต้องรับการฟอกเลือดไต ในอนาคตนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งออกเป็นว่า ปัจจัยไหนนะคะ ที่จะเป็นปัจจัยที่เหมือนกับว่าทำให้เราสบายใจได้นะคะ ว่าเออ การดำเนินโรคก็จะไม่ค่อยที่จะรุนแรงเท่าไหร่นะคะ ก็จะมักจะหมายถึงใน ไอ จี เอ ที่โปรตีนรั่วในปัสสาวะไม่ค่อยมากนะคะ โดยทั่วไปก็จะหมายถึงการที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะน้อยกว่า ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ส่วนสำหรับท่านใดนะคะ มีปัจจัยต่างๆต่อไปนี้ อันนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีมากๆเป็นพิเศษเลยนะคะ เช่นผู้ป่วยที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะ มากกว่า หนึ่ง กรัมต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ณวันที่วินิจฉัยว่าเป็น ไอ จี เอ ตอนแรกค่ะ ถ้าตอนนั้นวินิจฉัยร่วมกับเริ่มมีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกติแล้ว อายุมากนะคะ มีความดันโลหิตสูงร่วมด้วย แล้วก็ตรวจปัสสาวะที่ไรนะคะ ก็เจอว่ามีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะตลอดเลยนะคะ ไม่มีช่วงไหนของการที่ ไม่มีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะเลยค่ะ มีภาวะอ้วนนะคะ น้ำหนักเกิน รวมทั้งถ้าเกิดว่าตรวจเลือดมา แล้วก็เจอว่ามีกรดยูริกสูง อันนี้เป็นปัจจัยที่ไม่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะดำเนินโรคที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีค่ะ และวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเรื่องของการดูแลการรักษา ไอ จี เอ หมอจะเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปค่ะ ท่านใดต้องการดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องไตอักเสบนะคะ หมอทำ playlist แยกไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ